พ่อเขาเสียตั้งแต่อนุบาลแล้วแม่เขาดูแลเองคนเดียว ก็จะเห็นภาพแม่ที่แบบดูแลเราตั้งแต่เด็ก มาทำงานที่กรุงเทพอะค่ะแล้วก็อาการของคุณแม่ค่ะมันมันเปลี่ยนไป
ครับ อืม
ทำไมไม่ต้องเป็นอะทำไมต้องเป็นแบบนี้นี่คือชีวิตเรานะอะไรเงี้ยทำไมฉันต้องมาอยู่แบบนี้ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแม่มาในโหมดอารมณ์เยอะจังซึ่งภาพแม่ที่พี่อูเห็นคือเขาจะเป็นคนไม่เคยด่าใครอารมณ์ดีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นคุณแม่บ้านที่ทำกับข้าวให้ลูกกินหรืออะไรเงี้ยซึ่งภาพนั้นมันไม่มีเลย เพราะมันไม่มีใครอีกแล้วคือเขามีแค่เรา เราเราเป็นเหมือนพื้นที่ปลอดภัยให้กับเขา
อืม
สุดท้ายของโลกนี้คือการติดเตียงทำยังไงให้เขาอยู่กับเราให้นานที่สุด
คุณอุ๊สาวขอนแก่น
ค่ะ
อืม คุณอุ๊นี่เดินทางจากขอนแก่นมาเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ขอบคุณที่สละเวลามาที่จะมาแลกเปลี่ยนและแชร์เรื่องราวต่อกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณอุ๊เริ่มต้นยังไงบ้าง
ของอูก็คือเป็นเสาหลักของบ้านนะคะที่ต้องดูแลเรื่องของค่าใช้จ่ายเนาะแล้วก็เราก็เลยต้องต้องออกไปทำงานข้างนอกอะค่ะ
ครับ
คือพ่อเขาเสียตั้งแต่อนุบาลมั้งแล้วแม่เขาดูแลเองคนเดียวนะก็จะเห็นภาพแม่ที่แบบดูแลเราตั้งแต่เด็กพี่ก็จะเป็นคนที่ทำยังไงก็ได้ไม่ให้แม่รู้สึกว่ามันต้องกังวลใจกับเราตั้งแต่ม สี่อ่ะพี่ก็ไม่เคยได้อยู่กับแม่เลยไงแต่พี่จะกลับมาแค่เสาร์อาทิตย์แล้วก็ยิ่งตอนเรียนมหาลัยก็คืออยู่หอพักตอนนั้นแม่เขาหาเงินส่งเราเรียนเนาะคือเราจะรู้สึกว่าแม่เก่งมากที่ดูแลเราได้แล้วก็ส่งเราเรียนจนเรียนจบอะไรเงี้ยค่ะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่เกิดปัญหาว่าเราอะมาทำงานที่กรุงเทพอะค่ะแล้วก็อาการของคุณแม่ค่ะมันมันเปลี่ยนไปตอนที่เรากลับก็คือ
ครับ อืม อืม
การถามซ้ำๆพอเวลาเราโทรศัพท์กันอะไรเงี้ย
ครับ
เขาเพิ่งถามแล้วเขาก็ถามใหม่ถามใหม่ถามใหม่ถามเรื่อยๆแล้วก็เลยงง ประมาณปีหกสองกินอะไรก็กินอีกหรือถามอะไรแบบซ้ำๆซ้ำๆแบบไม่ใช่เป็นคนปกติคือแบบสิบนาทีห้านาทีพอพูดอะไรนิดหน่อยน้ำตาเขาก็จะซึมอะไรเงี้ยไม่อยากกินข้าวเราก็เลยเริ่มเอ๊ะแม่เกิดอะไรขึ้นมันดูรวนไปหมด แต่ตอนนั้นน่ะเราก็คิดว่าเฮ้ยสงสัยแม่หลายอย่างมั้งก็คือแบบถามถามเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยค่ะเราก็ยังไม่ได้เอะใจบ่มผลไม้หรืออะไรเงี้ยค่ะเราปกติเขาจะใส่กล่องใช่ไหมคะใส่กระดาษปิดไว้แล้วก็จบแต่แม่คือจะใส่เสร็จปิดกล่องเอาไม้ทับ
ครับ ฮะ
<laughs> เอาเอา
อ๋อ
เอาผ้ามาปิดอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอเขาแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาทำไว้แล้วพอมาเจออีกทีคือแบบมันเน่าหมดเลยทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยเริ่มเริ่มผิดปกติละ
อ๋อ เออ อื ม
แล้วพอเรามาเห็นแม่คือแบบเวลากินข้าวหรืออะไรเงี้ยสภาพแวดล้อมมันไม่ได้เลยเราก็เลยว่ามันต้องมีคนมาดูแลแล้วก็ตอนแรกพี่ตัดสินใจเอาแม่ไปอยู่นะเพราะว่าเขาเป็นคนเดียวใช่ไหมว่าเราจะเอาไปอยู่กรุงเทพแต่พอไปหรือแบบนี้เขาเขาเหมือนไปเที่ยวเล่นเฉยๆค่ะเขาอยู่ไม่ได้เขาเขาเหมือนกับพื้นเพเขาเป็นคนชนบทมันเหมือนต่างที่แล้วเขาไม่มีความสุขเพราะเราไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรแต่เราคิดว่าเราไปเอาไปเหมือนเราไปเที่ยวค่ะมีแต่จะกลับบ้านอะไรประมาณนี้ค่ะ ของแม่น่ะจะเป็นประเภทว่าภาวะของสมองอะค่ะมันมีการหลั่งที่ผิดปกติเขาอาจจะคิดมากค่ะเขาเพราะว่าเขาอยู่คนเดียวถ้าอยู่คนเดียวพวกเขาจะเหมือนคิดไปเรื่อยอะค่ะคิดแบบบ้านนี้ก็ตายคนนั้นก็รู้สึกห่อเหี่ยวอะไรประมาณนี้ด้วยมั้งอะไรประมาณนี้อันนี้
อา อืม อา เป็นคนที่หยุดคิดไม่ได้อืม
ใช่นี่ก็เลย ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแล้วพอมันหลั่งปกติก็คือมันก็เลยไปทำให้สมองอะค่ะมันมีการเสื่อมแต่เริ่มหลังๆผิดปกติมากขึ้นเราก็เลยกลับมาทบทวนตัวเราเองด้วยว่าเออจะต้องกลับไปดูแลแม่ไหมเพราะมันไม่มีใครดูแลก่อนหน้านั้นคือมีญาติช่วยดูแลแล้วเขาก็มาเสียเพราะเขามาเจอภาวะมะเร็ง
อืม อืม <clears throat> อืม
แล้วเขาสนิทกับแม่แล้วแม่ก็คือเหมือนเหมือนดาวไปเลยช่วงหนึ่งอะ
อืม ครับ
ครอบครัวเขาสูญเสียน้องสาวเขาเขาก็แบบงงๆไปช่วงนึงเอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะเราปล่อยให้แม่อยู่บ้านคนเดียวนานเพราะว่าเขาคิดมากหรือเปล่าแล้วก็เลยเอาไปเทสซึมเศร้าด้วยแต่เราไม่คิดว่ามันจะเจอว่าเป็นภาวะของสมองเสื่อมแล้วความจำของเขาอะค่ะมันจำไม่ได้พอมันจำไม่ได้มันเลยเป็นลักษณะของหมอก็บอกอนาคตคืออีกสักพักคืออัลไซเมอร์แล้วนะอะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช่ไปใส่
ใครคะ
ใช่
ตายแล้ว
ใช่เด้อ
น้องน้องยาย พี่ชายยาย <laughs> เดี๋ยวขอ
พอบ่ตัว
เออ
มันสิแล้วเงิน
คืออันดับแรกเลยอาจจะต้องประเมินอาการคุณแม่ก่อน ว่าตอนนี้ท่านอาจจะมีอาการเปลี่ยนแปลงการปรึกษาแพทย์เพื่อประเมินอาการคุณแม่อย่างละเอียดทราบว่าคุณแม่มีภาวะการสูญเสียบุคคลในครอบครัวท่านอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องของอารมณ์เศร้าด้วย และทำให้อาการอารมณ์เศร้าเนี่ยแทรกซ้อนไปกับโรคอัลไซเมอร์ บางคนอาจจะมีพฤติกรรมหงุดหงิดรุนแรงได้มากขึ้นนะคะ การรักษาภาวะนี้ก็จะช่วยร่วมกันได้
สุดท้ายก็คือพอไปดูสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปหมดเลย
ครับ
การกินอยู่หรือแบบการดูแลตัวเองเขา
อืมคือต้องมีคนอยู่ด้วยแล้วล่ะต้องมีคนดูแลแล้วล่ะ
ใช่เขาเขาบอกว่าเขาได้แต่ในความความเป็นจริงอ่ะมันไม่ได้เลยตอนแรกคิดว่าเป็นเพราะว่าภาวะที่เขาตกใจกับกับญาติที่เสียเออ
อ๋อ
อะไรประมาณนี้ค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องของการช็อกสั้นๆอืม
ใช่ใช่ใช่ทีนี้พอหมอดูเขาก็เลยบอกว่าเออไม่ได้เขาก็จะประเมินให้เราใช่ไหมคะทุกสามเดือนอ่าแล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้างั้นเราต้องตัดสินใจเด็ดขาดแล้วเราก็เลยย้ายกลับไปอยู่กับแม่
ครับ
คือมันมันกระทันหันหนึ่งแล้วก็สองคือมันมันไม่ได้มีการวางแผนว่าเราจะวางแผนการดูแลแม่ยังไงแต่ละเดือนอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราลาออกรายได้เราหายนะเพราะช่วงแรกอ่ะจะเป็นการทำงานแบบอิสระตอนนั้นมันยังไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรที่มันแบบมันยังคุ้มได้อยู่มันยังทำได้อยู่แต่แม่เริ่มมีอาการที่แบบเพิ่มขึ้นนะคะเวลาการทำงานของเรามันจะน้อยลงในบางอย่างเราก็เลยต้องปรับทีนี้ที่ที่มันมันเจอก็คือว่ามันมันไม่ได้วางแผนการการจัดการการเงินเพราะต้องต้องหนึ่งคือค่าใช้จ่ายเรื่องของคุณหมอค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันไหนจะค่าใช้จ่ายลูกที่แบบยังแบกรับภาระหลายอย่างอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะคือโรคนี้เราไม่รู้ว่ามันจะจะหยุดเมื่อไหร่ <laughs> เราต้องมีเงินทุนส่วนหนึ่งไว้สำหรับดูแลเขาอะค่ะ พี่ก็มีวางแผนไว้อยู่แล้วก็ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเพราะบางทีคือถ้าเราออกไปทำงานตลอดเวลาคือ เราก็ต้องทิ้งแม่ซึ่งมันมันทำไม่ได้เพราะงานหลักเราคือดูแลแม่แล้วก็เลยแบบว่าเออถ้างั้นต้องทำไปคู่กันแต่จะค่อยๆขยับ ค่ะเพราะว่าถ้าอะไรมากเกินไปเขาก็เขาก็เอฟเฟกต์เขาเหมือนกัน เราก็เลยเอาเขาเป็นหลัก
ชื่นชมนะคะที่ที่ก็เสียสละแล้วก็เหมือนกับต้องออกจากงานมาเพื่อจะได้ดูแลคุณแม่นะคะจริงๆก็มีความรักให้กับคุณแม่อย่างมากอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆการที่แสดงออกถึงความรู้สึกตรงไปตรงมาเนี่ยจริงๆตรงนี้ช่วยได้เยอะจริงๆในในสังคมสมัยใหม่เนี่ยหมอหมอเจอเยอะว่าบางทีลูกเองอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องอาชีพการงานเพื่อมาดูคุณพ่อคุณแม่เนาะเพราะว่าผู้ดูแล เองก็จะหายากนะคะแล้วก็การที่ลูกต้องมาดูแลเองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องมีการปรับตัวหลายอย่างนะคะหมอคิดว่าถ้าถ้าตั้งหลักด้วยความรักแล้วก็ความที่ปรารถนาดีกับผู้สูงอายุนะคะแล้วก็ตั้งใจดูแลตรงเนี้ยท่านก็รับรู้ได้ แล้วก็บริหารจัดการเรื่องการเงินอะไรได้นะคะซึ่งกรณีของคุณอูก็ก็เป็นกรณีตัวอย่างอันนึงซึ่งก็อาจจะต้องหารายได้ให้เพียงพอแล้วต้องดูแลคุณแม่ไปด้วยนะคะรวมถึงการดูแลตัวเองก็มีความสำคัญด้วยเพราะว่าผู้ดูแลเองถึงจุดนึงเนี่ยอาจจะทุกข์มากกว่าคนไข้หมอจะเยอะที่คนไข้เองท่านก็อาจจะไม่ได้รับรู้อารมณ์ความรู้สึกตัวเองแต่ญาติเองอาจจะได้รับรู้ได้มากกว่าท่านนะคะการที่คอยมีสติรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองความคิดที่เกิดขึ้นหรือว่ารู้ทันความคาดหวังปรับให้ตรงกับความเป็นจริงอันนี้ก็ยังสำคัญเพื่อจะได้ดูแลตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพและกลับไปดูแลคนไข้ได้ต่อด้วยนะคะ
ค่ะ
ผมว่าเท่าที่ผมฟังเรื่องราวมาเนี่ยเกิดขึ้นกับกับ
ค่ะ
caregiver หลายๆคน
ค่ะ
นั่นคือว่าดูแลผู้ที่อยู่ในภาวะสมองเสื่อมจนตัวเองเนี่ยเครียดหลายคนเนี่ยอยู่ในอาการซึมเศร้า
ค่ะ
คุณคุณอุ๊ก็อยู่ในอาการนั้น
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยหนู
ก็ตอนนั้นรู้สึกแบบมันเริ่มเริ่มเป็นแบบนี้เราเลยรู้สึกแบบว่าเฮ้ยต้องยังไงเสียงสะท้อนหนึ่งคือคนรอบข้างคือเพื่อน
อืมอืม
บอกว่าเฮ้ยหนึ่งคำพูดมันไม่เหมือนเดิมนะวิธีคิดก็ไม่ได้สมาธิเริ่มสั้นแล้วนะลองปรึกษาหมอไหมเพื่อนก็แนะนำ แล้วพอเวลาที่เราแบบเอ้ยไม่ไม่ได้แม่เขาก็จะแบบเอฟเฟกต์กลับโดยการที่แบบว่า ขว้างข้าวของ คือเริ่มแบบเฮ้ยทำไมไม่เคยเห็นขว้างของเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแม่มาในโหมดอารมณ์เยอะจังซึ่งภาพแม่ที่พี่อูเห็นคือเขาจะเป็นคนไม่เคยด่าใครอารมณ์ดีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นคุณแม่บ้านที่ทำกับข้าวให้ลูกกินหรืออะไรเงี้ยซึ่งภาพนั้นมันไม่มีเลยพอมันตัดเร็วอะในแง่ของอาการมันเพิ่มขึ้นนะคะเขาเรียกอะไรตั้งรับไม่ทันเริ่มมีอารมณ์ตามแม่ คือแม่แม่แรงเราก็แรง ไม่ได้ใช่ไหมไม่เอาก็ไม่เอาคุณยายหยุดอย่างเงี้ยค่ะคือตัดกันอย่างนั้นเลย จนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันบั่นทอนกันอะตอนช่วงนั้นก็ต้องเอาแม่แบบแยกแยกออกออกไปอยู่กับญาติแล้วก็เราค่อยไปรับตอนเย็นให้มันมีโหมดนึงที่เราอะดูแลตัวเราเองด้วยเหมือนเพื่อที่จะทำให้เราอะทบทวนตัวเราด้วยเขาเรียกอะไรเหมือนพื้นที่ส่วนตัวเราอะมันหายไปไงมันอยู่ด้วยกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอะค่ะความกังวลกับภาระที่เราต้องรับผิดชอบด้วยเราเลยรู้สึกว่าเราหงุดหงิด
เดี๋ยวเรากิน
แล้วเรามีอารมณ์ร่วมกับแม่ในบางอย่าง ซึ่งเป็นอะไรคือแบบว่าเป็นแบบนั่งอยู่เฉยมันก็รู้สึกมันเศร้ามันแบบอยากจะร้องไห้อะมันรู้สึกแบบชีวิตกูทำไมอะไรขนาดนี้วะอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยทำให้พี่รู้สึกว่าต้องยังไงวะอะไรเงี้ยหรือเรารู้สึกว่าเราดูแลเขาไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยกลายเป็นเรามานอยตัวเองแล้วก็ในบางมุมที่เป็นมุมที่เราจะต้องเหมือนเหมือนเขาเลยใช้ชีวิตอะค่ะ
อ๋อ
เราจะรู้สึกผิดเราเราก็เลยต้องไปปรึกษาหมอเราเริ่มรู้สึกแบบว่าไม่อยากคุยกับใครอ่ะจากที่เราเริ่มเลยเราไม่อยากคุยกับใครเราอยากอยู่บ้านเราไม่อยากไปไหนถ้าว่างคือเราอยากผ่อนคลายเลยคืออยู่เฉยๆอะไรประมาณเนี้ย บางอย่างก็ไม่อยากจะทำอะไรเลย ประมาณนี้ทั้งๆที่เรารู้ว่าเราต้องทำนะอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยเริ่มเริ่มหาหมอเขาก็เลยเริ่มแบบเฮ้ยคุณอาจจะมีภาวะซึมเศร้า แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเหมือนภาวะที่แบบเหมือนเจอเจอเอฟเฟกต์แม่ค่ะแล้วเราอยู่หลายปีแล้วไงมันเลยซึมเศร้าโดยที่เราไม่รู้ตัว
ผู้ดูแลเองเวลาที่เริ่มมี อารมณ์เศร้าแล้วนะคะ ก็อย่าลืมลองประเมินตัวเองนะคะ จริงๆก็จะมีการประเมินตัวเองได้ในเว็บไซต์นะคะ ที่สามารถเข้าไปดูได้ว่าเออตอนเนี้ย การอารมณ์ซึมเศร้าเนี่ยถึงระยะไหนถ้าถึงขั้นที่จำเป็นต้องได้รับการรักษานะคะก็อาจจะมาปรึกษาแพทย์เพื่อที่จะได้ดูแลรักษาและได้ยาที่จะช่วยตรงนี้และอีกส่วนหนึ่งก็คือการที่เข้าใจตัวเองแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะเหมือนเราเมตตากับตัวเองและสามารถดูแลตัวเองให้ดีที่สุดร่วมไปกับการดูแลผู้ป่วยด้วยนะคะ
กว่าจะผ่านตรงนั้นก็ประมาณเกือบ สามสี่ เดือนอยู่ค่ะที่ที่เขามา
อืม ครับ
ซึ่งเราก็พอรักษาตัวเองไปด้วยทำนี้ไปด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันมันเข้าใจมากขึ้นค่ะเข้าใจเขามากขึ้นแต่กว่าจะยอมรับอ่ะอุก็เจออยู่เหตุการณ์หนึ่งคือคือแม่เดินค่ะแม่เริ่มเดินทีนี้พอไปบ้านน้าแล้วเขาบอกว่าเขาเดินเขาเดินแป๊บเดียวเราก็คิดว่าเอ้ยอีกสิบนาทีเองเดี๋ยวก็คงไปไม่ถึงไกลเราก็เลยปล่อยแม่เดิน
อืมอืม อืม
แล้วปรากฏว่าแม่หาย ชะล่าใจกันไงกับญาติญาติแล้วบอกว่าโอ๊ยยายเดินไปหน้าปากซอยอ่ะก็เราก็เห็นนะว่าเขาเดินแต่เราบอกว่าเอ้ยแป๊บเดียวสิบนาทีเดี๋ยวค่อยไปรับแต่สิบนาทีแม่กลายเป็นว่าแม่ไปโบกมอเตอร์ไซค์ในซอยเด็กในซอยอ่ะแล้วเด็กในซอยเขาเห็นคนแก่แล้วลักษณะท่าทางแก่ถ้าเป็นเราเห็นเราจะไม่รู้ว่าคนนี้คืออัลไซเมอร์นะเขาก็พายายกลับหน่อยยายจะไปเขาสวนกวางเขาอ๋อยายต้องไปขึ้นรถตรงนี้เขาก็ขี่รถออกไปหน้าปากซอยเลยนะตรงหน้ากลางเมืองถนนกลางเมืองเลยทีนี้พอเขาออกมาเขาไม่เจอใครเขาก็โบกรถต่อพี่ออกมาแบบสวนกันระหว่างนั้นน่ะคือหาแม่ไม่เจอเลย
ซึ่งระยะทางมันได้ออกไปจากสายตาของคนรู้จักไปแล้ว
ใช่ค่ะ
คนที่คุ้นเคยรู้จักไปแล้ว
พี่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์กับญาติคือตามหาทุกซอยในตรงนั้นพี่ทั้งโซเชียลเลยนะตอนนั้นคือดังมากคือยายใช้โซเชียลแชร์อย่างเดียวเลยค่ะณเหตุการณ์นั้นน่ะเราเราเรารู้สึกผิดและตระหนักกับตัวเองเลยว่าถ้าแม่หายไปแล้วไม่กลับมาคือเราเรารับไม่ได้โชคดีมากต้องขอบคุณทุกๆคนมากที่แบบตามคุณยายเจอแล้วก็โชคดีว่าแม่บ้านนั้นน่ะคือเขาเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ได้รับทราบข่าวแล้วเขาก็เอายายฝากไว้เราจะต้องดูแลให้มากกว่านี้เพื่อเพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียแบบนี้เพราะว่าพอไปเจอมันจะมีบางคนที่แบบไปเลยนอกพื้นที่นับพันนี้บางคนก็ยังไม่ได้ได้เจอกัน
อืม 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 <clears throat>
บางมุมต้องปล่อยเพราะว่าธรรมชาติแม่เขาเป็นชาวบ้านเป็นชาวชนบทแล้วเขาก็ติดการทำไร่ทำนาเพราะอาชีพเขาดั้งเดิมเขาคือทำไร่ทำนาเขาออกจากบ้านทุกๆวันทุกๆเช้าคือเขาเป็นภาพจำนั้นนี่ภาพจำที่เขายังอยู่คือทุ่งนาก็เลยต้องปล่อยเพราะว่าถ้ายิ่งห้ามนี่อารมณ์มาคือมันไม่ได้ผ่อนคลายแต่การผ่อนคลายของแม่คือการได้เดินออกมาท้องทุ่งนาแต่ช่วงปีสองปีเมื่อกี้คือเดินไปแบบไม่รู้ทิศรู้ทางเราเลยกังวลแค่ว่าเนี่ยเหมือนเรามองเห็นไหม <laughs> เราไม่รู้แม่ไปตรงไหนตรงไหนเขาเดินลัดทุ่งไปหมดเลยไงคะเราก็เลยกลัวแต่ว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าจุดที่เขามาคือตรงไหนแล้วก็บางทีมีชาวบ้านมาแถวนี้เราก็จะโทรถามว่าเขามาไหมถ้ามาก็จับเวลาเอาถ้าผิดเวลาก็คือต้องขี่รถมารับ ก็กลับมาเขาก็จะพักค่ะพักแล้วก็ก็จะกินอาหารกินขนมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พักแป๊บนึงให้เย็นก่อนสักพักก็ถ้าไม่ได้อาบน้ำตอนเช้าก็คือพาอาบน้ำเลยแต่ว่าตอนนี้ก็คือจะใช้วิธีการเปิดทีวีให้ดูแล้วก็กินนมกินขนมหน้าทีวีเลยก็จะได้ประมาณชั่วโมงนึงอ่ะโดยประมาณสามสิบนาทีชั่วโมงนึงพอได้อยู่เที่ยงก็เริ่มก็จะพาออกไปหากินข้าวหรือบางทีก็กินก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านเนี่ยค่ะ แต่จะมีหมู่นึงจะมีเขาเรียกว่าความแม่นะ ที่แบบว่าถ้าถ้ามีชิ้นหรือสองชิ้นเขาจะเหมือนกับว่าให้ลูกก่อน เขาจะว่าไม่ได้ยายกินเลยลูกกินอิ่มแล้วเขาค่อยจะกิน ก็ยังมีโหมดอย่างนี้อยู่ในในในบางมุม <laughs> ข้าวอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าอันนี้ข้าวยายอันนี้แก้วยายนะอันนี้แก้วลูกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรอให้ลูกกินน้ำแล้วเขาก็จะแบบว่าเอาให้เราก่อน เออคือมันเหมือนมีโหมดแม่แฝงอยู่ในความทรงจำเขาแหละ เราก็คิดอยู่
ห่วงเรื่องการเดินไปนาด้วยตัวเองในตอนนี้อาจจะมีอยู่สองประเด็นนะคะว่าสมองท่านอาจจะเปลี่ยนแปลงและมีโอกาสที่จะหลงทางในอนาคตกับอันที่สองก็คือสภาพร่างกายการเดินของท่านว่าอาจจะมีโอกาสพลัดตกหกล้มโดยที่ไม่มีใครเห็นได้ไหมนะคะถ้าเป็นประเด็นแรกเรื่องของการที่มีภาวะที่หลงทางเนี่ยจึงอาจจะเริ่มมาตั้งแต่อาการที่ท่านอาจจะเริ่มมีมองภาพสิ่งแวดล้อมผิดไปจากความเป็นจริงนะคะอย่างบางทีอาจจะหยิบจับของไม่ค่อยถูกตำแหน่งหรือว่าบางคนอาจจะถ้าไปสถานที่ใหม่ๆเนี่ยท่านจะจำได้น้อยลง อาจจะต้องมีคนประกบอันนี้ค่ะก็แสดงว่าอาจจะเริ่มมีอาการตรงนี้แล้วแต่ถ้าเป็นที่ที่คุ้นเคยอะค่ะส่วนใหญ่แล้วท่านยังจำได้แต่ว่าถ้าเริ่มมีตั้งแต่ของใหม่เริ่มหลงละของเก่าก็อาจจะเริ่มตามมาอันนี้ก็อาจจะเป็นอาการนำที่สังเกตได้ด้วยนะคะอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของสภาพร่างกายท่านเรื่องที่สองนะคะว่าเวลาที่ท่านเดินท่านยังเดินได้ปกติไหมก็ดูลักษณะการเดินมีเดินเซเดินเอียงไหมมีแนวโน้มจะล้มไหมท่านมีปัญหาปวดเข่าปวดอะไรที่มันอาจจะเป็นอาการร่วมของทำให้มีปัญหาการเดินไหมอันนี้ต้องอาจจะคอยประเมินเป็นระยะเพื่อป้องกันปัญหาตรงนี้ด้วยนะคะ
วันนี้ปีที่สี่แล้วค่ะ เราก็มาฮึดว่าเฮ้ยถ้าเราไม่มีเขาแล้วเราจะอยู่ยังไงต่อ คือมันเลยกลายเป็นโหมดโหมดฉันแล้วนะ คือตัวเราเองก็จะต้องมีชีวิตต่อไป จะจะไม่ใช่ว่าเราจะไปยึดติดกับเขาแล้วก็ไปพร้อมเขาอะไรเงี้ยเราก็ต้องเป็นหลัก เราก็เลยปรับแล้วก็เริ่มเปลี่ยนหลายๆอย่างปล่อยวาง คือเข้าใจธรรมชาติโลกอะว่าว่ามันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ต่อไปมันจะเป็นเลเวลไหนต่อ แล้วคุณต้องเตรียมอะไรต่อ สุดท้ายของโลกนี้คือการติดเตียงไง แต่เมื่อนั้นเราต้องต้องพร้อมหรือยังแค่นั้นเอง แต่ตอนนี้พี่แค่รู้สึกว่า ทำยังไงให้เขาอยู่กับเราให้นานที่สุด เคยเป็นความตั้งใจของเราตั้งนานแล้วว่าเราอยากจะทำบ้านแต่เราไม่ได้ทำสักที สภาพแวดล้อมรอบๆเขาอ่ะมันไม่ได้ เพราะว่าซ้ายขวาคือเขาเป็นบ้านร้างหมดเลย พอตอนกลางคืนนะคะมันจะมีเสียงนกเสียงอะไรแบบสภาพแวดล้อมไม่ได้ แล้วเขาก็เริ่มกลัว แล้วก็มันมีเอฟเฟกต์เวลาที่ฝนตกฟ้าร้องอย่างเงี้ยค่ะ พอแม่เป็นอย่างเงี้ยมันต้องอยู่ในที่ที่มันปลอดภัย ปีที่แล้วพี่ก็เลยหาทุนนะคะมาทำบ้านให้ให้แกได้อยู่ คืออย่างน้อยคือเราเราไม่รู้ว่าวันนี้พรุ่งนี้อะไรจะมาก่อนมาหลัง เราก็เลยอยากจะให้แม่น่ะได้ได้อยู่บ้านบ้านบ้านใหม่ของเขา
การตัดสินใจจากตรงนั้นถึงตรงนี้มันให้อะไรกับเรา
มันได้ในเรื่องของตัวเราเองด้วยนะคะ เรื่องของการปรับตัวตัวเรา คือมันเหมือนกับที่บอกตั้งแต่ต้นคือเมื่อยอมรับแล้ว
อืม
ต้องยังไงต่อ คือเวลาเขานอนนะคะเขาจะชอบมองดู แล้วรู้สึกว่า เออ ก็ยังยังดีที่เขายังคงอยู่กับเราณวันนี้ แล้วก็เราไม่รู้ว่าเขาจะเขาจะหายไปจากชีวิตเราเมื่อไหร่
อืม
ต้องบอกว่าอู้กับแม่ต้องผูกพันกันมาก
อืม
เพราะว่าแม่เลี้ยงตั้งแต่ อู้เป็นเด็ก เฮ้ยทำไมเขาสอนทำให้เราได้แล้วรู้สึกว่าเออมันมันไม่ยากหรอก ถ้าเราจะดูแลเขา ขนาดแค่ปีที่สี่มึงยังบ่นเลยนะ อะไรเงี้ย เขาดูแลเรามาตั้งกี่ปีกว่าเราจะเข้ามหาลัยหาเงินได้เองใช่ไหมคะ
อืม
เราก็เลยมองแบบนั้น เรารู้สึกว่าเออขอบคุณตัวเราที่ตัดสินใจแบบนั้น เพราะมันไม่มีใครอีกแล้ว คือเขามีแค่เรา เราเราเป็นเหมือนพื้นที่ปลอดภัยให้กับเขา
อืม
เราก็เลยมองอีกแง่มุมหนึ่งอะโชคดีละ เราเอาเวลานี้แหละ เป็นเวลาที่เราได้กลับไปดูแลเขาที่สุดอยู่กับ
แต่รู้เลยว่าตลอดเวลาที่ครูเล่าให้เราฟังเนี่ย ประกายตาเธอไม่มีแต่รอยยิ้ม <laughs> รู้เลยว่าทุกวันนี้ได้ผ่านทุกอย่างแล้วมาอยู่ในจุดที่มันอยู่ด้วยความสุขแล้ว
ค่ะ
ถ้าจะพูดว่าความสุขแล้วมันแบบแหมความสุขกันเหรอแต่มันคือความสุขที่ที่มันเกิดขึ้นในสภาวะที่เราเจออะ
ใช่
เราก็ต้องมีความสุขกับมันอย่างนั้นใช่แล้วขอบคุณมากๆคุณอุขอบคุณมากๆครับปรบมือคุณอุด้วย
ใช่ ใช่ใช่ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ไหนขอกอดสาวขอนแก่นหน่อยสิ <laughs> ตัวคุณอุ๊เองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์จนตัวเองก็อยู่ในภาวะซึมเศร้า ตัวเองก็ต้องไปหาจิตแพทย์เหมือนกัน ทุกวันนี้คุณอุ๊ก็ดูแลคุณแม่มา แล้วก็หันเหทิศทางชีวิตตัวเองด้วยการมาทำงานด้านออนไลน์
อย่างนี้นะพี่อยากมีเพลงแบบที่มันเดินเรื่องแบบเพลงบัลลาด
อ่าเพลงเพลงบัลลาดเหมือนกับเพลงเล่าเรื่อง
เพลงบัลลาดก็จะค่อยๆมีท่วงทำนองที่ค่อยปูไปดนตรีไปเนื้อหาเรา วิ่งตามทำนองช้าๆไป
กลับบ้านเกิดไม่อยู่กับแม่ เมื่อรู้ว่าแกเปลี่ยนไป ไม่เหมือนก่อน เริ่มหลงหลงลืมลืมเสียใจที่สูญเสียพี่น้องฉันจึงต้องลาออกจากงานเพื่อกลับบ้านเรา เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของแม่ อารมณ์เปลี่ยนไปไม่เป็นเหมือนเก่า ฉันทุกข์ใจฉันเศร้าซึมต้องรักษาแม่และตัวเรา เพื่อฉันได้เข้าใจ อัลไซเมอร์ หารายได้ด้วยการทำงานออนไลน์ จะได้ไม่ห่างไปไหน ไม่ไกลแม่ สู้หารายได้เสริมยอมรับความจริงที่เที่ยงแท้อยู่กับแม่เดินเล่นทุ่งนาชุบชีวาเรา
ทำไมไม่ต้องเป็นอ่ะทำไมต้องเป็นแบบนี้นี่คือชีวิตเรานะอะไรเงี้ยทำไมฉันต้องมาอยู่แบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ แต่พอเราเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นสิ่งที่เป็นโรคที่มันไม่คาดคิดเราก็เลยเริ่มปรับมุมมองค่ะอ๋อเมื่อมันเกิดแล้วต้องยังไงต่อว่าเรารู้สึกว่าพอมาอยู่กับแม่เราก็รู้สึกว่าเออมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราได้ดูแลได้ทดแทนคุณเขามันคือความจริงอ่ะความจริงชีวิตจริงต้องเจอแบบนี้ ก็แค่เรียนรู้ค่ะแล้วก็กลับไปแก้ไขแล้วก็ไม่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 ทำซ้ำในบางอย่าง ถึงเขาจำไม่ได้อ้าวหนูก็จะเป็นความทรงจำของแม่เอง คือจำเขาไว้อะ ซึ่งแบบกำลังคิดอยู่ว่าเราไม่รู้ว่าเออจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็ทำให้มันดีที่สุดณตอนนี้
จะอย่างไรความจริงที่แน่แท้ ท่านคือแม่เรา